ผมแค่อยากให้คุณป้าได้ทานอาหารดีๆกับใครเขาบ้างอ่ะ ครับ ได้ไหมบิว
เรียบร้อยค่ะหัวหน้า
ผมก็แค่ใช้ความสงสารอ่ะให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ทางร้าน ใครใช้ปลาโง่เชื่อเองอ่ะ สวัสดีครับคุณผู้หญิง อันนี้เป็นอาหารของคุณผู้หญิงนะครับ
เออ คุณคะ เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าคะ ป้าไม่ได้สั่งอาหารพวกนี้เลยนะคะ
ไม่เป็นไรนะครับ อันเนี้ยเป็นบริการพิเศษของทางร้านจัดให้คุณผู้หญิงโดยเฉพาะเลยนะครับ
เออ อาหารแพงๆแบบนี้ป้าไม่มีปัญญาจ่ายหรอก
<laughs> ไม่ต้องห่วงนะครับ อาหารและเครื่องดื่มพวกเนี้ยทางร้านเราเนี่ยให้คุณผู้หญิงทานฟรีเลยนะครับ
เออ ทำไมต้องเรียกคุณผู้หญิงล่ะคะ ป้าฟังแล้วมันแปลกๆ มันไม่เข้ากับป้าเลยอะ
ก็เพราะคุณผู้หญิงอ่ะเป็นลูกค้า วี ไอ พี ของทางร้านนะครับ
ป้าจะเป็นลูกค้า วี ไอ พี ได้ไงคะ ป้าเป็นแค่คนจรจัด
ไม่ต้องห่วงนะครับคุณป้า ผมแค่อยากให้คุณป้าได้ทานอาหารดีๆกับใครเขาบ้างอ่ะถือซะว่าเป็นน้ำใจจากเพื่อนมนุษย์ด้วยกันอ่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ อืมใจดีแบบเนี้ย ขอให้ขายดิบขายดี ขอให้มีลูกค้าอุดหนุนเยอะๆนะคะ
ขอบคุณมากๆนะครับป้า ครับ ได้ไหมบิว
เรียบร้อยค่ะหัวหน้า ถ้าคลิปนี้เผยแพร่ออกไปเนี่ย รับรองค่ะว่าร้านเราอะดังแน่ๆเลยค่ะ
ดีมาก ปล่อยได้แล้ว อ่ะ เอาไปเก็บ
ค่ะหัวหน้า
อะไรกัน คุณเก็บไปทำไม
ก็เก็บไปไว้ข้างในไงป้า ถามได้แปลกๆอ่ะ
เอ้า ก็ไหนคุณบอกให้ป้าไง
<laughs>
นี่ป้า ป้าคิดว่าเราจะเอาอาหารแพงๆ มาให้คนจรจัดอย่างป้ากินฟรีๆเหรอ อุ๊ย ฝันไปเถอะจ้ะป้า
เอ้า ก็ไหนคุณพูดเมื่อกี้ไง หมายความว่ายังไง คุณโกหกป้าเหรอ
นี่ป้ายังดูไม่ออกอีกเหรอ ว่าพวกเราสองคนน่ะถ่ายคลิปลงคอนเทนต์เพื่อสร้างภาพลักษณ์ไว้โปรโมทร้านก็แค่นั้นเอง
ทำแบบนี้ มันก็หลอกลวงคนอื่นนี่ นี่คุณหลอกใช้ป้าเหรอ
จะว่าอย่างนั้นก็ได้นะป้า ผมก็แค่ใช้ความสงสารน่ะให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ทางร้าน ใครใช้ปลาโง่เชื่อเองอ่ะ <laughs> เออบิลอย่าลืมลงคลิปด้วยล่ะ ถ้าลูกค้ามาเห็นเนี่ย ร้านเราได้มีคนแห่กันมาเต็มแน่ๆเลยอ่ะ
ได้เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะฉันโพสเรียบร้อยแล้วค่ะ
เยี่ยมถ้างั้นอ่ะเข้าข้างในกันเถอะ ตรงนี้แดดมันร้อนว่ะ
ได้ค่ะ ไปค่ะ
ใช่ร้านนี้ไหมแก
น่าจะใช่นะแก เห็นคลิปเช็คอินที่นี่นี่แก
สวัสดีครับ เดี๋ยวเชิญนั่งก่อนได้เลยนะครับ
นี่ไงแก เจ้าของร้านคนเดียวกันกับในคลิปเลย
จริงด้วย คุณคะ พอดีพวกเราเห็นคลิปที่พวกคุณช่วยเหลือคนจรจัดนะคะ พวกเราดูแล้วประทับใจมากเลยตามมาอุดหนุนที่ร้านค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่มาอุดหนุน ที่ผมทำไปตอนนั้นเนี่ยผมไม่ได้หวังสิ่งใดตอบแทนเลยนะครับผมแค่อยากจะช่วยคนที่เขาลำบากจริงๆนะครับ
โห ทั้งใจดีแถมยังถ่อมตัวแบบนี้เรายิ่งต้องมาอุดหนุนเลยค่ะ
งั้นเชิญนั่งที่โต๊ะก่อนนะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะเมนู เดี๋ยวอีกห้าทีเนี่ยฉันมารับออเดอร์นะคะ
ได้ค่ะ
หัวหน้าคะ คลิปช่วยคนที่เราลงไปเนี่ยมัน work จริงๆด้วยค่ะ
ฉันเห็นแล้วนะ ถ้ามันได้ผลดีขนาดเนี้ยลูกนี้ฉันทำไปตั้งนานแล้ว
ต่อไปเนี่ยร้านเราอ่ะก็ต้องขายดีมากๆแน่เลยค่ะ
นั่นน่ะสิไปเธอรีบไปรับออเดอร์ได้แหละ
ค่ะหัวหน้า
อาหารร้านนี้อร่อยนะแก
อืมแก แต่ติดอยู่นิดเดียวอะราคาแรงไปหน่อย
เอานาถือว่าช่วยอุดหนุนคนดี
เอ๊ะแก นั่นใช่ป้าคนที่อยู่ในคลิปปะ
ๆ ไหน เออ ใช่จริงๆด้วย ป้าคะป้าคะ
ป้าคะ ใช่ป้าคนที่อยู่ในคลิปไหมคะ
คลิปคลิปอะไรเหรอจ๊ะ
ก็คลิปที่เจ้าของร้านอาหาร เอาอาหารมาเสริมให้ป้าไงคะ พวกเราได้ดูคลิปแล้วดีใจแทนป้ามากเลยค่ะ เนี่ยป้า พวกเราเพิ่งไปอุดหนุนร้านอาหารนั้นมาค่ะ
ป้าว่าพวกคุณสองคนโดนหลอกแล้วแหละ แล้วก็ยังมีอีกหลายคนที่จะโดนหลอกเหมือนกัน
หมายความว่าไงจ๊ะป้า
ร้านอาหารนั้นน่ะแท้ที่จริงอ่ะไม่ได้เป็นอย่างที่พวกคุณเห็นในคลิปหรอกนะ พวกนั้นน่ะมันหลอกลวง
หลอกลวงยังไงคะป้า
ป้าน่ะโดนเจ้าของร้านนั้นน่ะหลอกใช้ เขาไม่ได้มาช่วยเหลือป้าเหมือนในคลิปที่พวกคุณเห็นหรอกนะ เขาน่ะสร้างภาพให้ตัวเองดูดี จะได้มีคนมาอุดหนุนเขาเยอะๆ
จริงเหรอคะป้า
พูดไปก็จะหาว่าป้ากล่าวหาเขาซะเปล่า เอาเป็นว่าถ้าพวกคุณสองคนน่ะไม่เชื่อ ก็ลองแกล้งเป็นคนจรจัดแล้วไปขออาหารในร้านนั้นดูสิ
หัวหน้าคะหัวหน้า ดูนี่สิคะ คลิปที่เราโพสต์ไปอ่ะมีทั้งคนกดไลค์กดแชร์เต็มเลยค่ะ แถมคนยังถามพิกัดร้านเราอีกนะคะ
เฮ้ยจริงเหรอเนี่ย ร้านเราจะดังก็คราวนี้แหละ
แบบนี้เนี่ยหัวหน้าก็จะเพิ่มเงินเดือนให้ฉันด้วยใช่ไหมคะ
เออ ถ้าร้านขายดีอ่ะเดี๋ยวฉันเพิ่มให้ก็ได้ บิว นี่เธอว่าฉันควรที่จะ ถ่ายคลิปโพสต์ลงอีกไหม คลิปจะได้เป็นกระแสไงคนจะได้ตามมากันเยอะๆ
เออ ก็ดีนะคะหัวหน้า แต่เราจะไปหาคนจรจัดที่ไหนดีล่ะคะ ถ้าเป็นป้าคนเดิมอ่ะคงไม่ยอมโดนหลอกใช้อีกง่ายๆแน่ๆ
เออสวัสดีครับ
เออขอโทษนะจ๊ะ คือเราสองคนจะมาขอเศษอาหารกินประทังความหิวหน่อยจ้ะ
อ๋อ อาหารเหรอครับงั้นเดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวผมไปเอามาให้ งั้นก็เชิญนั่งรอก่อนได้นะครับ
นั่งได้เลยนะคะ
ร้านเราอ่ะไม่มีเศษอาหารแล้วนะครับมีแต่อาหารดีๆถ้าพวกคุณหิวเนี่ยก็นั่งทานที่นี่ก่อนได้นะครับ
โห คุณใจดีจัง ขอบคุณมากๆจ้ะ
อ๋อเอามานี่
เอ้า
ออกมา พวกแกออกไปจากร้านฉันได้แล้วไปพวกโสโครก
อะไรกันคะคุณ เมื่อกี้คุณยังคุยดีๆกับพวกเราอยู่เลย แล้วทำไมตอนนี้มาพูดกับพวกเราแบบนี้ล่ะคะ
ก็เมื่อกี้มันเป็นแค่การแสดง พวกแกสองคนหมดประโยชน์แล้วไปได้แล้วโสโครกไอ้
โห เป็นอย่างที่ป้าพูดจริงๆด้วย
ป้าอะไร
สงสัยลูกค้าจะเข้าร้านพวกคุณเยอะสินะ ถึงจำพวกเราสองคนไม่ได้
นี่มันลูกค้าสองคนเมื่อวานนี่คะ
รู้แล้วนะ นี่พวกแกสองคนเล่นตลกอะไรกันวะ
ไม่มีอะไรหรอก แค่เราสองคนจะจับโป๊ะคนต่อแหลก็เท่านั้นแหละ
ป้าจ๊ะ ออกมาได้จ้ะ
ถ่ายได้ไหมจ๊ะป้า
ได้ตั้งแต่ต้นจนจบเลยจ้ะ
นี่พวกแกรวมหัวหลอกฉันเหรอ
อย่าเรียกว่าหลอกเลย เรียกว่าตลบหลังกระชากหน้ากากคนเลวจะดีกว่า ป้าก็อยากรู้จริงๆ ว่าถ้าคลิปนี้เผยแพร่ออกไป ร้านของพวกคุณจะเป็นยังไง จะดังหรือจะเจ๊งกันแน่
อืมอีป้าเฮ้ยแกก็อยู่ส่วนแกดิวะเฮ้ย
อย่านะคุณ ถ้าคุณทำร้ายป้า พวกเราสองคนนี่แหละ จะเป็นพยานให้ป้าแกเอง พวกคุณหลอกลวงคนอื่นแล้ว ยังจะทำร้ายคนแก่อีกเหรอ
ทำตัวแบบเนี้ย พวกคุณเตรียมตัวปิดร้านได้เลย ไปกันเถอะพวกเรา
เฮ้ยเฮ้ยจะไปไหนอะเฮ้ยโถ่ยกลับมาก่อนดิ อย่าลงคลิปนะเว้ย
เอาไงดีคะหัวหน้า
เอาไงดีล่ะเธอไปแย่งคลิปมาคืนได้ไหมล่ะ
ฉันจะไปแย่งได้ไง พวกมันมีตั้งหลายคนอ่ะ หัวหน้าเก่งนักเนี่ย ก็ไปแย่งมาเองดิ
นี่แกกล้าเถียงฉันเหรอฉันไล่แกออก
โอ๊ย ไม่ต้องไล่จะออกเว้ย อีกไม่นานอ่ะ ร้านก็เจ๊งแล้ว อยู่ไปคนเดียวเลย ไปก็ได้วะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย กลับมานี่นะเว้ยเฮ้ย อะไรวะ เฮ้ย ทำยังไงดีวะเนี่ย เฮ้ย